รอบริเวณด้านท้ายเรือ ไอคอนสยาม ไอคอนสยาม For passengers alighting here, please stand by at the exit. โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากเรือ Please mind the gap between the boat and the pier. วัดอรุณ วัดอรุณ สำหรับผู้โดยสารที่จะขึ้นท่าเรือนี้ กรุณาเตรียมตัวรอบริเวณด้านท้ายเรือ
สวัสดีครับผมวันนี้พาทุกคนมาล่องเรือกันอีกครั้งแล้วนะครับผมวันนี้วันที่ 19 มิถุนายน ปี 2568 นะครับ ตอนนี้เวลา 6 โมงเย็นแล้วนะครับผมนะครับบรรยากาศส่วนมาก ผู้โดยสารก็จะเป็นชาวต่างชาตินะประมาณ 90% เลยแหละนะครับผม นะครับ จุดนี้เป็นสะพาน
ยินดีต้อนรับสู่เรือท่องเที่ยวเจ้าพระยาธงฟ้า
สมเด็จ พระปิ่นเกล้านะครับผม
Welcome to เจ้าพระยา Tourist Boat
บรรยากาศดีมากครับ
Flag Line. ท่าเรือต่อไป พรานนก N10 ผู้โดยสารที่ต้องการไป ตลาดวังหลัง ศิริราช ได้ที่ท่าเรือนี้ Next pier พรานนก N10 Alight here for วังหลัง Market ศิริราช เตรียมตัวรอบริเวณด้านท้ายเรือ พรานนก พรานนก For passengers alighting here, please stand by at the exit. โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากเรือ Please mind the gap between the boat and the pier.
दो खींचे, दो दो, एक और खींच, एक और खींचिए, ठीक है। एक और सिंगल से सिर्फ ऐसे ही खींच दे, खींच दे, खींच दे।
कट करिए, cut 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 करिए। एक मेरी अकेले की बनानी यार एक वीडियो यार बेटे। अब
ท่าเรือต่อไป ท่ามหาราช ผู้โดยสารที่ต้องการไป ท่ามหาราชคอมมูนิตี้มอลล์ ร้าน Sense of Thai และท่าพระจันทร์ ได้ที่ท่าเรือนี้ สำหรับผู้โดยสารที่จะขึ้นท่าเรือนี้ กรุณาเตรียมตัวรอบริเวณด้านท้ายเรือ Next pier ท่ามหาราช Star M Alight here for ท่ามหาราช Community Mall and Sense of Thai Thai Kung Fu Shop. For passengers alighting here, please stand by at the exit. โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากเรือ Please mind the gap between the boat and the pier. ท่าเรือต่อไป ท่าช้าง N9 ผู้โดยสารที่ต้องการไป พระบรมมหาราชวัง และวัดพระแก้ว ได้ที่ท่าเรือนี้ สำหรับผู้โดยสารที่จะขึ้นท่าเรือนี้ กรุณาเตรียมตัวรอบริเวณด้านท้ายเรือ Next pier ท่าช้าง N9 Alight here for the Grand Palace and the Temple of Emerald Buddha. ต้าหวาง ท่าเรือต่อไป วัดอรุณ ผู้โดยสารที่ต้องการไป วัดอรุณราชวราราม ได้ที่ท่าเรือนี้ Next pier วัดอรุณ Star W Alight here for the Temple of Dawn. เจิ้งหวังเมี่ยว วัดอรุณ วัดอรุณ สำหรับผู้โดยสารที่จะขึ้นท่าเรือนี้ กรุณาเตรียมตัวรอบริเวณด้านท้ายเรือ วัดอรุณ Please mind the gap between the boat and the pier.
Agárrate bien, Alan. No, si no te caes, ¿eh?
ท่าเรือต่อไป ราชินี N7 ผู้โดยสารที่ต้องการไป วัดโพธิ์ปากคลองตลาด ท่าเตียน และรถไฟฟ้า MRT สายสีน้ำเงิน สถานีสนามชัย ได้ที่ท่าเรือนี้ Next pier ราชินี ราชินี สำหรับผู้โดยสารที่จะขึ้นท่าเรือนี้ กรุณาเตรียมตัวรอบริเวณด้านท้ายเรือ ราชินี ราชินี For passengers alighting here, please stand by at the exit. โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากเรือ Please mind the gap between the boat and the pier.
Se van a entender muy feo.
Cosa cansada.
No estoy cansada.
Eh.
¿Cómo ese edificio les pone la cúpula, no, mi amor?
Ah.
Ese edificio les pone la cúpula.
Ah. Mira el cielo, se ve como que va a llover, ¿no? Va a llover. ¿Eh? Sí va a llover, ¿eh?
Ay, ¿verdad?
ท่าเรือต่อไป ราชวงศ์ N5 ผู้โดยสารที่ต้องการไปสำเพ็ง เยาวราช ได้ที่ท่าเรือนี้ Next pier ราชวงศ์ N5 Alight Pier 4 Chinatown สำเพ็ง Market 唐人街
Esto.
ราชวงศ์ ราชวงศ์ สำหรับผู้โดยสารที่จะขึ้นท่าเรือนี้ กรุณาเตรียมตัวรอบริเวณด้านท้ายเรือ ราชวงศ์ ราชวงศ์ For passengers alighting here, please stand by at the end. โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากเรือ Please mind the gap between the boat and the pier.
¿Esta cómo se llama? ¿Cómo sabes que es banco?
Porque aquí es donde estábamos, mira.
¿Pero cómo sabes que es banco?
Ahí dice, mira.
Ay, ay, ay.
Por aquí esta debe ser la calle donde estamos nosotros. Ese es banco, ¿ya viste por qué?
Ujú.
Mañana podemos venir ahí a cambiar.
Dile a Cami que no lo es.
¿Qué?
Se voy a caer.
Mira, mi amor, lo tenemos aquí bien cerca, cafetería.
Mamá,
Mira, amor, ahí hay restaurante.
Mamá, mira dónde me estoy pusiendo.
Ajá. Mira, mi amor, la pagoda. Izquierda.
Mira, ahí estamos, a donde fuimos, Elena, a ver al Buda. Ahorita cuando lo veamos, Alan, ahorita cuando los veamos, Alan, ahorita cuando veamos muy bien al Buda le tomas foto.
Como un barrio. Nos quedamos muy lejos, como a 20 caminando ya casi.
El otro barco. Ahora estamos en el barco.
Centro comercial, mira.
No, no oscura.
ไอคอนสยาม ไอคอนสยาม สำหรับผู้โดยสารที่มาที่ท่าเรือนี้กรุณาเตรียมตัวรอบริเวณด้านท้ายเรือ ไอคอนสยาม ไอคอนสยาม For passengers alighting here, please stand by at the exit. โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากเรือ Please mind the gap between the boat and the pier.
ตอนนี้ก็ถึงไอคอนสยามแล้วนะครับผมส่วนก็จะลงท่าเรือไอคอนสยามนะครับ ต้องบอกเลยว่านักท่องเที่ยวเยอะมากทุกคนเต็มเรือเลยครับผม นักท่องเที่ยวเยอะมากทุกคนทั้งนักท่องเที่ยวที่กำลังจะขึ้นเรือนะครับผมแล้วก็ลงเรือส่วนมากเขาจะลงอยู่ท่าเรือไอคอนสยามนี่เยอะ ที่สุดแล้วนะครับผม ท่าเรือถัดไปก็จะเป็นสาทรแล้วก็ เอเชียทีคนะครับผม บอกเลยว่านักท่องเที่ยวนี่เยอะจริงทุกคนนะอยู่ไอคอนสยามนี่คือเป็นห้างอันดับหนึ่งเลยทุกคน คือนักท่องเที่ยวมาไม่ขาดเลยทุกคน ปีหนึ่งนี่ผู้คนมาเป็น ล้านๆคนนั่นแหละนะครับผม
ลงมาครับไอคอนสยามครับหัวอยู่ซ้ายก่อนครับเช็ค ticket ครับเช็ค ticket ก่อนครับเช็ค ticket ครับ เช็ค ticket
นะครับก็ยังเป็นห้างอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับ เป็นห้างที่สวยที่สุดและก็ติด แม่น้ำเจ้าพระยาเลยทุกคน เป็นห้างเบอร์หนึ่ง the best ว้าวนักท่องเที่ยวเยอะมาก นี่ครับผมบรรยากาศ ท่าเรือไอคอนสยามนักท่องเที่ยวเยอะจริง โอเคทุกคนก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้ส่วนก็จะได้ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ